มาครับทุกคนวันนี้เรามาเปิดกุญแจห้องร้านกันดีกว่ามาดูซิว่าผมจะได้ของดีไหม ตาแรก ได้กลิ่นความเกลือ มาไหมเฮ้ยซีดี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันมี2ตู้ตู้นี้แหละ มันต้องมาโอ้โห เก็บไว้ให้มึงเปิดเถอะ นี่เสื้อเอ้ยในเสื้อมีซีดีเชื่อผมปะในเสื้อมีซีดีนั่นไงมาแล้วนั่นไงกล้องโอ้ อันนี้แถมมาเปิด201ด้วยเผื่อมีของดี <laughs> เห็นเขาได้ยูโทเปียกันเราก็อยากได้มั่งอะนะตามภาษาคนอยากได้ของอะโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีอีกตู้นึงมีตู้นี้แหละ ต้องมีแล้วแหละต้องมีแล้วแหละตู้นี้ แน่นอน 100% ฮึบ โอ้ไปเตียโอ้เข้าโมไม่ทันนะมันมีคนไม่เป็นไรเราเซฟฟรีก็ได้ <laughs> ไม่รู้ซะแล้วของเนมอยู่ในเซฟฟรีน้อง ฆ่ากูให้ตายเถอะ <laughs> เราเมื่อกี้ไปไม่ถึงห้องร้านก็มาเปิดเซฟฟรีก่อนแล้วกัน <laughs> ต้องมีไอ้สี่ช่อง โอ้โห กลับมาที่รถเจ้าเก่าเจ้าเดิมต้องมีแล้วแหละต้องมีแล้วแหละจังหวะนี่สี่ช่องวาร์ปขึ้นมามันต้องเป็นโอ้โหสิงโตไงล่ะเซฟฟรีเอ้าร้านเปิดไหนวะมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ แตกไปดีเรียบร้อย ค้นกล่องปืนซ้ำก็ได้วะเอ้ยได้ H4 ว่ะไปละ นี่มาลุ้นของแดงในตู้นี้ดีกว่าเชื่อผม201มันมีของดีขึ้นชื่อว่าเลข2มันต้องมี2ชิ้นเลข0ก็คือมันจะอยู่ระหว่างกลาง แล้วก็เลข1จะมีของแดง1ชิ้นซึ่งกูตกเลข0วู้ ไปแล้วมาอยู่แล้ววู้ขึ้นรถ ดอกที่2ความเกลือมันต้องมีแน่นอนนะไอ้ห้องร้านเนี่ยไม่งั้นมันไม่แพงหรอก ถ้ากุญแจแพงมันต้องมีของเกลือไว้เชื่อผมเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห6ชิ้นเอ้ย6ช่อง6ช่อง6ชิ้นเหี้ยเลยนะ6ช่องถังน้ำมัน โอเคโอเคอีกตู้หนึ่งตู้หนึ่งมา สี่ช่องสี่ช่องวู้โอ้โหวิทยุ ไม่เป็นไรในเสื้อมันต้องมีนี่ไอ้บอทนี่เฮ้ยมันให้ของทองผม201มาแล้วจ้าพี่มาแล้วน้องนี่ระเบิดควันเอ้ยระเบิดควันระเบิดควันเออ มาแล้ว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  ได้กินตูตูได้กินตูตูนี่มันต้องเซฟนี้แน่นอนของแดงมันต้องมีเชื่อผมสิเซฟนี้เพราะรถมันตะแคงข้าง ยังไม่มายังไม่มา ไม่มันเดี๋ยวมันต้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยผมมาดิผมมาดิผมเอาวิ่งเข้าบ้านเฉยเลยมา นี่เอาระเบิดไปเฮ็ดหยังกันเนาะสู อุ้ยโดนยิงตูดโดนยิงตูด หลังจากที่ผมไฟเมื่อกี้ผมก็วิ่งมาเปิดสุสานแล้วกันนี่ไงเห็นคนเขาได้ซีดีกัน เราต้องได้มั่งแหละแน่นอน1,000,000%รอบนี้ อันนี้ นี่นอนไปดิเอ้ยไม่ตายกลับมาก่อนโอเค เอ้าโอ้โห อะไรวะเนี่ยอุ้ย ไม่เป็นไรมารอบเอ้ยเดี๋ยวมีคนเปิดแล้วนี่โอ้โหไหนวะ เอ้ยนี่ดิ แตก ไหนเพื่อนในเซฟนายมี เฮ้ยนี่แตกเดี๋ยวผมดูในเซฟก่อนเซฟยังเขายังไม่ได้ค้นเลยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงอุ้ยเดี๋ยว จุกไงเดี๋ยว reload กับเพื่อนโอเคมาตั้งลำใหม่แล้วก็ยิง วู้องละเอาหน้าจอกูเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวในห้องร้านฟรีในห้องร้านฟรีในตู้หนึ่งโอเคเนี่ยใจเย็นบอทมันก็เยอะซะเหลือเกินเนี่ยเอา RPK เพื่อนนี้มายิงก่อนนะโอ้ ไหนวะแล้วมันจะหมุนตัวทำเพื่ออะไรหน้าจอโอ้อ้าวนั่นไงโดนจนได้ไอเวียนแล้วบอกโอ้แล้วโดนแจ็คสันยิงไง ไหนผมมาดู replay ที่ผมข้องใจว่ะลูกซองอะไรวะมันยิงแบบนัดเดียวตายเลยวะโอ้โหนี่มันมองคนเนี่ยนั่นจะยึกยักหันกลับมายิงผมไงแต่ว่าเฮ้ยผมยังหมอบไงโอเคแล้วก็เดี๋ยวพอมันได้จังหวะปุ๊บใช่ไหมดูนะนั่นยังอ่ะปั๊มนัดเดียวโอ้โห ขุดอกที่3 3เป็นเลขที่ดีของแดง3ชิ้นอะไรประมาณนี้ แน่นอนรอบนี้มา สี่ช่อง อ๋อไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวตู้หนึ่งโอเคเอาใหม่เดี๋ยวเราต้องลุ้นใหม่1 2 2ช่อง เอกสารนะครับ เอามาทำไมนี่ ให้ตูมาไม่คาถา กลมลิ อ่ะอันนี้ก็อีกคาถา double โอเคแล้วมา201ต่อไปเปิด เอาของแดงแล้วชิ้นเถอะโอ้โหห้องร้านโคตรเกลือเลย เฮ้ยโอ้โหนี่ก็เกลือไม่ต่างกันหน่อยยอม มาลุ้นเซฟรถก็ได้ว่านี่ มีไหมสี่ช่อง โอ้โห เอ้ยแล้วก็มาเปิดตรงนี้ต่อกันแล้วกันเกิดไกลชิบเป่งเลยเอ้ยสองช่อง โอ้โห นี่แล้วก็เรามาลุ้นรถต่อไงนี่ไง ก็กดไว้แล้วไม่เป็นไรรอบนี้เราโอ้โห รอบที่สี่มา ได้กลิ่นความเกลือกลิ่นทะเลทำไมห้องนี้แม่งไม่ขนทะเลมาไว้กลางห้องเลยวะ <laughs> เข็มชิบเป่งเลยเออ สองช่องเอ้ยยัง เดี๋ยวรอระบบก่อนรอระบบตอนนี้ระบบกำลังประมวลผลอยู่ ตู้นี้มาแน่นอนเนี่ยเชื่อผมดิ4ช่อง เครื่องบน โอ้ยแล้วตายไม่พักเลยเนี่ยมาเกิดไกลก็โอเคเปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน หุ้ยไม่ได้ลุ้นนี่มาลดควมเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาดีกว่าเนี่ยของแดงชอบอยู่เซฟฟรีเชื่อผมนี่นี่ไงมาแล้วโอ้โหตุ๊กตา อะไรดอกที่5มาจากว่าจะเข้ามาได้โอ้โหตายเป็นว่าเล่นเลยมา มาต้องให้ของแดงบ้างนะเนี่ยสักชิ้นนี้ พี่บ่าวขอได้ไหมนี่น้อง สักชิ้นนี้น้องมันมาแล้ววู้เจกกันกาน้ำชาเป็นไงล่ะนี่อีกตู้นึงอีกชิ้นอีกชิ้นนี้จะได้วิ่งออกเลยอีกชิ้นนี้ขออีกชิ้นนี้ วู้201ที่รักมาแล้วจ้า เกลือซะเหลือเกินดอกที่6ศพกะปี ปาระเบิดดักไปก่อนโอเคมา ปุ้มโดนระเบิดตัวเองไอ้โง่เอ้ย มาแล้วมาแล้วข้ามเอาหน้าจอกูปิดอะไรเนี่ยอุ้ย เฮ้ย จะม้วนตัวตำหอกอะไรวะ นี่ม้วนเอาของดีม้วนเอาของดีแน่นอนสว่างให้กูไปแยกปูนหรือไงเนี่ยฮะ เห็นกูเป็นหนุ่มก่อสร้างหรือไง โอ้โห กูละยอมใจจริงๆเลยมาโอ้โห ตัวนี้ไม่ได้ลุ้นเลย โอ้เมื่อกี้กำลังไข201เลยโดนยิงซะนะโอเคมาลุ้นตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่มีข้ามาแล้วน้องเอาระเบิดไปแดกมีคนเหรอมีคนเอ้ย เป็นไงล่ะพี่คมกว่าน้อง sorry bro 201ที่รักมันต้องมาแล้วเนี่ยน้อง เบิร์ดลุนเลยนี่มารถคว่ำแล้วดีกว่ารถคว่ำเรานี่แน่นอนรถคว่ำมันให้เราอยู่แล้วเชื่อผมเนี่ยรถคว่ำเนี่ย ปึ๊บ2ช่อง ยัง ไอ้ข้างบนมีคนโอ้ยเดี๋ยว ลงมาดิหัวแตกไปดีวู้ระเบิดไปแดกเอ้า มันมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยเกิดไกลอีกแล้วสาหัสเลยโอ้บอดด่านไรนี่มันยิงคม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 จนแบบคมกว่าใบมีดโกนอะ อะไรวะดอกที่7ยับมาแล้วจ้าบอดล่อแขนไปทีหนึ่ง ทะเลซีฟู้ดเกรดรู้จักไหมซีฟู้ดเกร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 ดสี่ช่อง6ช่องมาแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห แล้วมันมาเต็มช่องเลยอะไรวะโอ้โคตรเกลือ
อืม
มาดิตู้นี้ ตู้นี้ไม่ต้องลุ้นเลย อุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยนี่เรามารถควมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเราอ๋อหน้าจอ มาแล้ว เอามากับ AKM เจาะ5มันต้องมีของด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 ีเฮ้ยตุ๊กตาโอ้สุสานนี่ดอกละ90,000นะเฮ้ยแพงกว่าห้องร้านอีกนะเนี่ย10
ใช่ใช่
ดอกก็900,000อ่ะเอ้ยมา เหลือ เฮ้ยข้างบนมีคน
มีตัวนะเมื่อกี้เรายิงโคตรเจ็บอ่ะ
ไหนปะน้าไหนแต่กาหัวปะน้าเพื่อนฮัลโหล
เออ เดี๋ยวตัวนึงตัวนึง
ให้เรียกผมว่า AF16 มาแล้วจ้าอ้าวโดนดัก
ข้างล่างข้างล่าง
ดอกที่8ตรวจวุ้ยมันต้องปวดใจกับไอ้ของเกลือนี่อ๋อหน้าจออะไรวะโทรศัพท์ผมเป็นอะไรเนี่ยแล้วมันไม่เข้าห้องเนี่ยกำหมัดแล้วเนี่ยจะเอาหน้าจอไปถูกับพื้นแล้วเนี่ย มาดิมาดิมาดิมันต้องมี4ช่องอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ เพื่อกีตาร์แนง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 เอามาให้กูดีดเพลงตอนนี้กันแสงนี่ไงเนี่ย เฮ้ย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  มาลุ้นกล่องปืนเอ้ยได้อักอยู่ได้อักอยู่สวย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 งาม
อืม
มาที่รถเจ้าเก่าเจ้าเดิมเรารถคว่ำมา
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนได้
ตรงนี้มันของดีมากเลยนะผมบอกไว้ ดอกที่9มาแล้วจ้ารอบนี้พี่มา RPK นะน้อง ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปก้าวไปไหนก้าวไปในห้องร้านโอเคมา กำมัดรอแล้วเนี่ย6ช่อง6ช่อง6ช่อง โอ้โหเหมือนรู้ว่าบ้านกูไม่มีคอมอ่ะ
อืม อีกเต้นหนึ่งอีกเต้นหนึ่ง
เวท โอเคเหลือตู้นี้ตู้นึงไม่เป็นไรตู้นี้มันชอบมีของแดงดอกเชื่อผมนี่ แน่นอน 100% นี่มันมีคนนะเนี่ยโผล่ยึกยักยักอย่างนั้นมาแลกกันดิมาแลกกันนี่โผล่มาดิโผล่มาดิ ยึบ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 กระเด็นมากระเด็นมากระเด็นมานิดเดียวนิดเดียวโผล่มาโผล่มาโผล่มาแล้ว หัวแตก
ตายตาย
ดอกที่10มันช่างปวดใจเหลือเกิน
โอ้โห
ดีนะเป็นกุญแจที่เจอไม่ใช่กุญแจซื้อแต่กุญแจซื้อน่าจะเก็บหนัก
จะหัวพี่เลยอะพี่เกอร์ มันเห็นขาพี่มันเห็นขา
ได้ของแดงกี่ชิ้นวะไม่รู้ผมไม่ได้นับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าได้ของไหนนะ
มันเห็นขามุมเนี้ย
ตาย
เพราะตอนนี้ผมลุ้น
ไปแล้วเว้ย โอ้ยเหี้ยไส้โคตรใหญ่
ไปไป
มาบอ
กระเป๋า
ไป
มาโอเค
เดี๋ยวมันมาปิดเราแน่
ตู้นี้อะไรวะ
รอรับเลยพี่
มา
เกือบตาย
อะไรวะเพื่อนทำอะไรอ่ะ
มันมีอยู่ที่201เชื่อผมดิ
กดเลยครึ่งหนึ่งโอ้โห
201 มันของดีอยู่แล้ว ยังมาความหวังสุดท้ายตู้เซฟนี้มันไม่เคยทำให้เราผิดหวังแน่นอน
ตายเจ็บ
มา เย็ดเค
ได้เลย
ได้แล้วรูปปั้นโอ้โห พอได้ทุนคืนหน่อย
ได้ถุงแดงเหรอ่ะ
เอ้ยทุนคืนไหนได้ฟรีไม่คน นี่เป็นไงยิงลมคมกีบโอ้โหกูยิงไข่วะนี่ ไฟโต
มีตรงไหนบ้าง
ไฟโตไฟโต
เก็บเลยเก็บเลยเหี้ยมันยิงขาโอ้ย
ไฟโต หน้าโมงง่ายไปดีวู้ สุดยอดอยู่แล้วเราอะเพื่อนกูเจ็บชีวิตอยู่จบมาดิมาดิ กูยิงอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเปา32 โคตรเร็ว
อะไรวะ
ได้
โคตร
เล่นกันอย่างเยอะเลย
โอเค
เคยได้3 วันเยี่ยม
ได้รับชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับวันนี้ไปแล้วเกลือห้องร้าน